โตวาทะในเรื่องของของรูปอะนะนะรูปกายเนี่ยว่าเขาบอกว่ารูปกายเนี่ยเป็นของเราครับ<ข>นะแต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ของเราเหรอกนะ <c oughs> พระเจ้าก็เลยยกง่ายๆบอกว่าเนี่ยพระเจ้าประเสริฐที่โกศลอะไรเนี่ยมีอํานาจเนี่ยสามารถฆ่าคนที่ควรฆ่าลิบซับคนที่ควรลิบได้ไหมบอกได้ ทำไมจะไม่ได้เขาเป็นพระราชาเนี่ยนะแล้วพระราชาองค์นั้น <c oughs> องค์นี้ละ่ะได้ไหมได้นะแล้วอย่างเนี้ยท่านยังจะคิดว่ารูปเป็นของท่านอยู่ไหมเห็นไหมอคิเวสนะเริ่มตอบไม่ได้ <c oughs> <c oughs> เริ่มเออเ <c oughs> <c oughs> นะว้ยนะอ่าะฉะนั้นในครั้งนั้นก็คือพระราชาใหญ่สุดอยู่แล้วนะฆ่าคนที่ควรฆ่าลิบซับคนที่ควรลิบได้หมดอ่ะนะอืนะ นั้นรูปยังจะเป็นของเธออยู่ไหมเนี่ยมไม่ใช่ของเธอแล้วนะเมื่อมีการโต้วาทะกันนะบาผลที่สุดเนี่ยอคเวสนาเนี่ยตอบไม่ได้นะหลายเรื่องหลายเหตุการณ์อย่างอุบาลีข้าบดีก็เหมือนกันอุบาลีข้าบดีก็จะมาล้มวาทพาพพุทธเจ้าก็ล้มไม่ได้ ก็รับอาสาเจ้านิครนไปเลยบอกเดี๋ยวจะไปล้มเองเจ้านิครนก็มั่นใจลูกศิษย์ตัวเองมากเลยว่าเอาไปเลยนะทีขตปัสสีนี่เตือนนะบอกยานะเดี๋ยวอุบาลีเดี๋ยไปเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะเจอมายาเครื่องกลับใจเขาก็บอกอ๋เป็นไปไม่ได้หรอกมีแต่พระุทธเจ้าแหละจะมาเป็นลูกศิษย์ของเรานะก็อุบาลีก็เลยไป ไปโตวาทะเสร็จก็โตวาทะอันนั้นก็ <c oughs> ในเรื่องของกรรมทางกายทางวาจาทางใจอันไหนหนักที่สุดทางเจ้านี้คนเขาบอกกรรมทางกายหนักที่สุดนะแต่ผู้เจ้าบอกกรรมทางใจหนักที่สุดสวนกันละผลที่สุดผู้เจ้าก็ยกตัวอย่างให้อุบาลี ข้าพอดีก็บอกว่ายังไม่แจ่มกระจ่างขอตัวอย่างอีกได้ไหมก็ยกให้อีกขอเป็นสิบยี่สิบสามสิบตัวอย่างเลยเยอะมากจนกระทั่งคนขอยกตัวอย่างยังสู้ไม่ไหวเพราะพผู้เจ้าก็มีตัวอย่างมีอุปมาให้ไม่อัน้น <c oughs> ก็เลยบอกว่ายอมละบอกจริงๆเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่อุปมาแรกแล้ว แต่อยากจะลองปัญญาของผู้เจ้าหน่อย<ฮ>ว่าจะมีมากแค่ไหนก็เลยถามไปเรื่อยแกล้งถามไปยังไม่ค่อยกระจางนะมีอีกไหมไม,ม,ม่กระจางก็มีอีกไหมนก็ตอบได้ตลอดอพระสูตรนี้ก็ยาวก็ผลที่สุดอุบาลีก็ประกาศตนถึงสณะนะแล้วก็บอกว่าตัวเองเข้าใจผิดมานานนะอ่าไป ยกย่องผู้ที่ไม่ควรยกย่องในฐานะที่ควรยกย่องอย่างนี้แต่ไม่ได้ยกย่องบุคคลที่ควรยกย่องในฐานะที่เป็นบุคคลที่ควรยกย่องอย่างนี้ก็เลยเปลี่ยนใจมานับถือพระพุทธเจ้าแทนข่าวก็ไปถึงเจ้านิกรลเจ้านิครลบอกเอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเป็นไปได้ยังไง นี่ลูกศิษย์เอกของท่านเลยก็บอกอยากจะไปดูด้วยตาของตัวเองอก็เลยเดินทางไปพอถึงบ้านของอุบาลีขาบาดีก็ปรากฏว่า <c oughs> นายประตูก็ไม่ให้เข้าบ้านเหมือนเดิมซะและ้วแล้วก็มาถามว่าต้องการบินตาบดหรืออาหารบินตาบดหรือเปล่าถ้าต้องการเนี่ยจะเอามาให้ เพราะนายสั่งไว้อุบาลีสั่งไว้เขาก็รู้สึกแปลกๆล,ล่ะเขาบอกว่าไม่อยากได้อาหารบินทบาทหรอกแต่อยากมาพบกับอุบาล응ีก็เลยนายประตูก็ไปบอกอุบาลีก็ให้พบแต่แต่ก่อนเนี่ยเคยให้เจ้านิครนเนี่ยนั่งอาสนะสูงตัวเองนั่งอาสนะต่ำมาคราวนี้อุบาลีจัดอาสนะต่ำให้เจ้านิครน ตัวเองนั่งอาสนะสูงเลยเพราะว่าอ,อุบาลีตอนโต้กับพระพุทธเจ้านะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วเข้าใจธรรมะและ้ว <c oughs> ไม่ขั้นคลามแล้วต่อแรงลมฝนทั้งสี่ทิศก็คือวาทะใดทั้งสี่ทิศมาเนี่ยไม่กลัวละ,ะโตได้เข้าใจธรรมะอย่างถ่องแท้ เจ้านิครนก็เลยเลยเห็นจริงๆว่าเอออุบาลีเปลี่ยนไปแล้วนะกลายไปเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วอืมอย่างเงี้ยแล้วก็ด่าว่าอุบาลีว่าเหมือนบุรุษมีตาดีไปแล้วโดนเขาควักลูกตาออก <c oughs> อืมก็ด่าว่าอุบาลีเยอะแล้วก็กลับไปนะอืม ก็มีเรื่องราวหลายครั้งในครั้งวุทการเนี่ยนะท่านอาจารย์ครับต่อจากเรื่องของปัจจิโรหินีอะครับที่เมื่อกี้ถึงเรื่องของสัมมาสังกปะครับทีนี้มันจะมีข้ออื่นที่ต้องพึงปฏิบัติด้วยไหมครับก็พอถึงสัมมาสังกปะก็มาสัมมาวาจาสัมมากรรมตะสัมมากรรมตะก็คือกายสุจริตสาม การไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกรรมนะแล้วก็มาสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตที่ไม่เบียดเบียนแล้วก็สัมมาวายามะความเพียรอันชอบเพียรที่จะไม่ให้อกุศลเกิดอกุศลที่เกิดแล้วก็เพียรที่จะละทิ้งไปแล้วเพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้นแล้วกุศลที่เกิดแล้วเนี่ยก็ดำรงรักษาไว้ อะไรเป็นกุศลที่แท้จริงพองก็บอกสติปทานสี่อะไรเป็นอกุศลที่แท้จริงพวบอกว่านิวรณ์ห้ากรมฉันทะพยาบาทินมิทะอุทาจักกุกุจจวิจิกิจฉานี่อันนี้เป็นอกุศลที่แท้จริงสัมมาต่อมาก็คือสัมมาสติพองก็ชี้มาที่สติปทานสี่สุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบดูแล้วทุกข้อเนี่ยต้องฝึกตัวเองหมดเลยไม่ใช่เกิดจากการที่ไปอ้อนบอนสิ่งนั้นสิ่งนี้นะชานุโสนีเขาฟังแล้วเขาก็บอกก็ก็ดีนะละเอียดกว่าของเขาเยอะเลยเพราะของเขานี่ก็แค่ก่อกองไฟก้มกราบแล้วก็ทำอะไรกับแผ่นดินหน่อยนะ ก็ใครก็ทำได้อะ <c oughs> แต่ของผู้เจ้าเนี่ยต้องใช้ความเพียรนลยนต้องใช้ความพยายามต้องฝืนใจทำต้องทุ่มเทต้องเสียสละ,ะแต่เขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนการนับถือของเขามาเขาก็มองว่าของผู้เจ้าก็ดีของเขาก็ดีด้วยเหมือนกันเนี่ยท่านอาจารย์ครับจาก คำสอนตรงนี้ผมเข้าใจว่าคือมันเป็นวิธีการปรงบาปของศาสนาพุทธคือการเจริญมรรคแปดแบบนี้ใช่ไหมครับใช่เป็นการปรงบาปการปรงบาปของเราเนี่ยก็เพื่อให้เข้าใจในบาปแล้วถอนความยึดมั่นในบาปนะ,นะและบาปเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่บาปอย่างเดียวมันมีบุญด้วยนะมีบาปมีบุญ ก็คือมีกุศลมีอกุศลกรรมดำกรรมขาวแล้วก็กรรมไม่ดำไม่ขาวพระองค์ให้เรารู้จักคำว่ากรรมกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยหรือบาปปุญเนี่ยว่ากรรมคืออะไรพระองค์จึงบอกว่ากรรมังเขตตังเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไล่นา กรรมคือผืนนาบิญญานางพีชังบิญญาณคือพืชเมล็ดพืชตันหาสิเนโหตันหาคือย่างในพืชอวิชาความไม่รู้เนี่ยนิวรณานังแปลว่าเครื่องกัน้นสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดต,ตันหาสัญโยชนานังตันหาเป็นเครื่องผูกอวิชานิวรณานางสัตตานางตันหาสัญโยชนานาง ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่พบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วอานน์กามาพบมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหลดังนั้นกามาพบมีขึ้นเพราะธาตุอันซามแล้ววิญญาณไปตั้งด้วยอวิชาที่เป็นเครื่องกั้นของสัตว์มีตัณหาเป็นเครื่องผูกทำให้สัตว์ยึดติดที่นั้นแล้วก็ สร้างอัตภาพอย่างอัตภาพนั้นให้เกิดขึ้นพรงตัดเหมือนกันอีกกำมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัหาสิเนโหอวิชานิวรานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่รูปะพโวเกิดขึ้นรูปประพบเกิดขึ้นเพราะธาตุปานกลางวิญญาณไปรับรู้ตัดเหมือนกันแล้วบอกธาตุปราณีตวิญญาณไปรับรู้อรูปภพเกิดอรูปภพโวเกิด ก็บอกอนนทพบมีสามนี่แหละนะมีได้ด้วยเหตุเพีงเท่านี้ดังนั้นพระองค์จะอธิบายเหตุที่มาที่ไปของการมีขึ้นของพบ <c oughs> ของชาติซึ่งกำลังทำให้เกิดชลาและมรณนะเนี่ย <c oughs> ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายก็จะเวียนอยู่ในสามพบนี้นะยังหลุดไปไม่ได้เพราะว่า ยึดมั่นท่าน,นี้ไอ้ผืนนาเนี่ยมันคือที่ตั้งวิญญาณซึ่งพระองค์แบ่งเป็นสามคือผือนนาเลวปันกลางดีผืนนาเลวปันกลางดีเนี่ยแบ่งอีกนัยหนึ่งคือแบ่งเป็นธาตุสีธาตุที่ตั้งวิญญาณมีสี่ธาตุคือรูปกายเราเป็นที่ตั้งวิญญาณเราต้องรู้ว่ากายเรามีวิญญ,ญาณคลองมีจิตอยู่เวทนาคือสุขทุกข์เฉย สัญญาความจำได้หม่รู้สังขารความปรุงแต่งสี่ธาตุนี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณดังนั้นสี่ธาตุก็คือกรรมดังนั้นรูปกายเราก็เป็นกรรมเวทนาก็เป็นกรรมสัญญาก็เป็นกรรมสังขารก็เป็นกรรมถูกรู้โดยวิญญาณไปตั้งอาศัยนี้คือระบบของกรรม ที่ผู้เจ้าทรงอธิบายไว้ว่ากรรมคืออย่างนี้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพราะเธอกําลังคิดนึกเรื่องใดสัตว์ก็จะเดินไปตามนั้นนะอย่างเราคิดจะไปตกปลาเราก็ไปไปกําลังเดินทางไปมไม่ตกละเปลี่ยนนี่ก็ความคิดอีกอะเราก็กลับสัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมอีกเห็นนะมันก็วิ่งไปตามความคิดนะคิดอย่างไรเราก็ทําตามอย่างนั้นอย่างเนี้ย เพราะเรายึดว่านี้ความคิดเรานี่ความจําเราไงใช่ไหมเรามีความคิดอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้สัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรมเนี่ยดังนั้นการจะสิ้นกรรมการจะหมดกรรมได้ก็คือต้องถอนความยึดมั่นในสี่ธรรมชาติและห้าธรรมชาตินี้นะ ถอนความยึดมั่นในกรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารว่าไม่ใช่ของเราและถอนความยึดมั่นในจิตที่เข้าไปรับรู้ธาตุทั้งสีนี้ไปรับรู้กรรมมันเป็นระบบของกรรมดังนั้นห้าธรรมชาตินี้จึงถูกเรียกว่าขันห้านะอันเป็นระบบของกรรมกรรมมีเพราะเรายึดถ้าเราไม่ยึดกรรมไม่มี ดังนั้นกรรมก็มีเหตุเกิดกรรมก็มีความดับพระองค์จึงบอกว่ากรรมเนี่ยคืออะไรพระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมกรรมคือผืนนาหนึ่งในยะแต่ผืนนาถ้าไม่มีจิตไปตั้งเท่ากับมันไม่มีมันมีเพราะจิตไปตั้งเช่นถ้าจิตเรามาตั้งที่รูปกายเช่นลมหายใจเราก็จะไม่ได้คิดถ้าเราคิดขณะนั้นเราลืมลม จิตจึงตั้งทีละธาตุทีละธาตุทีละธาตุอย่างนี้มันก็วนไปวนมาอย่างนี้นะดังนั้นกรรมเนี่ยมันมีเพราะจิตไปรู้กรรมที่มีจิตไปรู้ด้วยเนี่ยถูกเรียกว่าเจตนาพงค์จึงเรียกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะวิญญาณปฏิทิตังวิญญาณไปตั้งเท่ากับเจตนาไปตั้ง ปราถนาไปตั้งหลงบอกอันเดียวกันข้อการัท่านอาจารย์เหมือนภาวะที่ผมคิดโกรธคนนี้ปั๊บแบบนี้ครับอืมวิญญาณเข้าไปตั้งหรือว่าการรับรู้เข้าไปตั้งปุ๊บเนี่ยแต่ว่าจริงๆณตอนนี้เนี่ยก็คือมีเจตนาเรียบร้อยแล้วมีเจตนาแล้วและมีกรรมแล้ว็นกรรมเรียบร้อยแล้วใช่และมีอีกอย่างคือมีพบแล้วราะเมื่อคิดพบคือสิ่งที่เป็นที่ตั้งของวิญญาณคือพบ ก็คือเป็นสถานที่เกิดแล้วเป็นสถานที่เกิดแล้วแล้วถ้าผมคิดต่อไปอีกไม่ยอมดับตรงนี้มันก็จะเป็นชาตดเรียกว่าชาติเหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปบนผืนนาพอตกไปแล้วปุ๊บมีที่ตั้งเนี่ยคือมีพบครับเมล็ดพืชงอกเรียกว่าชาติอ่แนะแยกกันอย่างนี้วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือต้องต้องดับตรงนี้ต้องลากมันต้องดับเหตดดับเหตุพระองค์จึงบอกไงถ้าเมล็ดพืชเนี่ย ไม่มีดินกับไม่มีน้ํามามลดเมล็ดพืชงอกเป็นชาติได้ไหมงอกได้ไหมไม่ได้มเมล็ดพืชตามร้านค้าเนี่ยมันก็ใส่อยู่ในซองไม่เห็นมันงอกเลยเพราะมันแห้งไม่มีน้ําและมันไม่ได้อยู่บนที่ตั้งคือดินอ่เรียกว่ามเมล็ดพืชน,นั้นไม่มีองค์ประกอบแต่พอมเมล็ดพืชมีองค์ประกอบหรือเหตุปัจจัยคือดินกับน้ําไปลดเรียกว่าวิญญาณังสาหารังวิญญาณที่ประกอบด้วยอาหาร อาหารมันคือดินและน้ำนะพอน้ำลดไปปุ๊บมเมล็ดพืชแห้งๆเป็นไงมียางเพราะน้ำซึมซับเข้าไปจึงเรียกว่ายางในพืชน,นะยางในพืชเนี่ยก็เรียกว่าตันหาสิเนโหน้ำที่ลดมเมล็ดพืชเข้าไปเนี่ยเปรียบเหมือนนันทิราคะนันทิราคะคือความเพลินและความพอใจทำให้เกิดตัณหาคือความอยาก ดังนั้นองค์ประกอบของการงอกเนี่ยก็คือต้องมีดินกับมีน้ำพระองค์จึงถามสาวกในครั้งแรกว่าถ้าเมล็ดพืชเนี่ยไม่มีดินกับไม่มีน้ำเมล็ดพืชงอกได้ไหมสาวกบอกไม่ได้แล้วถ้าเมล็ดพืชมีดินกับมีน้ำละ่ะงอกได้ไหมบอกงอกได้ดังนั้นจากนั้นพระองค์ก็บอกว่าดินคือที่ตั้งวิญญาณสี่เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณ น้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะที่ลดลงไปนะ <c oughs> จากนั้นพระองค์ก็บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ได้วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีวิทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไปบุญได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ตราเหมือนกันเลยที่ตั้งวิญญาณสี่ถูกเรียกว่าพบเห็นไหมและขณะมีพบคือมีการรับรู้ว่านี้คือธาตุอะไรและนี้ก็คือผืนนาก็คือมีกรรมก็อันเดียวกันเลยเห็นนะข้อการครับท่านอาจารย์ทีนี้เหมือน เหมือนกับว่าวิธีแก้เนี่ยคืออาจจะแก้ให้วิญญาณไม่ต้องไปรับรู้ก็ได้หรือว่าไม่ให้มีความเพลิงก็ได้หรือว่ามันใช่ท่าน,นั้นจะ<ก>ต้องฝ<ด>ึกแบบใช่ไหมครับแก้ได้หลายแบบในเมื่อเราเห็นแล้วว่าวิญญาณเนี่ยมันบนตั้งอยู่ในสี่ธาตุนี้พระศาสนา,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 าก็บอกเอามันมาตั้งธาตุเดียวเพื่อฝึกไม่ให้มันไปตั้งอีกสามธาตุเห็นนะต้องอ้อนวอนใครมะไม่ต้องไม่ต้อง,องฝึกเองทําเองใช่ไหม เรียนรู้เองว่าธรรมธาตุนี้ทำงานกันยังไงเราทำได้ทุกคนทาได้ไงพระเจ้าให้ทุกคนเนี่ยไม่ดูหมิ่นตนเองทุกคนมีเหมือนกันพระเจ้าก็มีท่านบอกตัวพระองค์ก็มีพระองค์ก็ทำอย่างนี้ลองฝึกคือท่านเหมือนนักวิทยาศาสตร์ท,ทดลองไงลองลองดูสิเมื่อลองเอาจิตมาตั้งอยู่ที่ที่เดียวปรากฏอ่ะโอ้มันไม่อยู่เนะมันไปมันไปมันไป พงก็สังเกตไนงะขณะที่มันไปมันไปจริงป่ะมันไม่ได้ไปการรับรู้มันหายไปแล้วมันไปมีการรับรู้ใหม่พงจึงบอกขณะที่เรารู้สึกว่ามันไปรู้นี่ไปรู้นี่มันไม่ได้วิ่งไปนะมันไม่ได้เคลื่อนไปแต่วิญญาณดวงหนึ่งเนี่ยจะดับแล้ววิญญาณดวงใหม่จะเกิดพงค์ <c oughs> ก็เลยเปรียบเหมือนกับแสงสุริเย ที่สองลงมาแล้วผ่านช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกของเรือนพงก็ถามสาวกว่าแสงสุริยเ,เนี่ยแสงแดดเนี่ยลำแสงเนี่ยมันจะปรากฏรอยแดดที่ไหนเกิดรัศมีตรงที่ไหนสาวกก็บอกเกิดที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกปงก็บอกว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกแสงก็จะไปปรากฏที่ดินรัศมี ถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ําถ้าน้ําไม่มีล่ะสาวกบอกว่าอปปติตตังวิญญาณังวิญญาณจะไม่ปรากฏคือรัศมีก็ไม่ปรากฏเพราะมันไม่มีฉากรองรับไม่มีที่ตั้งนะพระองค์ก็ <c oughs> ตรัสเกี่ยวกับวิญญาณนะตัวรัศมีเนี่ยก็เปรียบเหมือนวิญญาณน,นะนะตัวฉากเนี่ย ก็เหมือนกับนามรูปเหมือนกับที่ตั้งของวิญญาณคือรูปเวทนาสัญญาสังขารดังนั้นอันนี้ก็คืออุปมาที่พระองค์กําลังอธิบายให้เราเข้าใจว่าจิตมโนวิญญาณทํางานกันอย่างนี้และขณะที่มันมาส่องที่เกิดรอยแดดที่ฝาเรือนเนี่ยแล้วพอฝาเรือนไม่มีเนี่ยถามว่ารอยแดดเนี่ยม,มันวิ่งเป็นแผ่นเป็นรอยแดดไปแปะที่ดินไหม ไม่ใช่รอยแดดที่ฝาเรือนต้องหายไปก่อนจริงไหมแล้วเกิดเป็นลำแสงแดดใหม่ใช่ไหมแล้วพุ่งไปกระทบกับดินถึงจะเกิดลอยแดดใหม่ถูกต้องไหมครับอืมเห็นไหมดังนั้นวิญญาณเวียนว่ายใจเกิดผู้เจ้าบอกไม่มีวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดเพราะเหตุปัจจัยเกิดอยู่กับที่ตรงนั้นแหละแล้วจเจริญง,งอกงามไพบูรณ์เพราะเหตุปัจจัย ดังนั้นบิญญาณไม่ได้เคลื่อนตัวไปล่องลอยไปที่นั่นที่นี่นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดพระองค์บอกว่าการอุปมาเรื่องของจิตมโนวิญญาเนี่ยอุปมายากมากพระองค์ก็ยังอุตส่าห์คิดอุปมาได้ให้เราเข้าใจดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าการรู้แจ้งเนี่ยในธาตุต่างๆเนี่ยมันมีขึ้นเพราะการกระทบ แล้วก็รู้แจ้งเฉพาะาธาตุนั้นจเจริญง,งอกงามไพบูุ์ในาธาตุนั้นไม่อาจข้ามไปาธาตุอื่นได้ถ้ามันจะข้ามไปาธาตุอื่นตัวมันต้องดับก่อนแล้วมันก็จะเกิดใหม่การเกิดใหม่ต้องไปเกาะลำแสงก่อนสัตว์ต้องไปยึดลำแสงสุริเยนะซึ่งเปรียบเหมือนมโนคือใจเป็นาธาตุรู้ที่พร้อมจะรู้แต่ยังไม่รู้ถ้าไม่มีการชนหรือกระทบ ดังนั้นมันจึงเป็นลำแสงก่อนแล้วไปกระทบกับดินแล้วจึงเกิดรัศมีเกิดการรู้แจ้งนั่นเองเนี่ยนะดังนั้นถ้าเราฟังพระพุทธเจ้าดีๆค่อยๆฟังไปตามลำดับด้วยมันสมองของมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเข้าใจได้เห็นมะโยมมาจากศูนย์เหมือนกันเนี่ยถ้าตั้งใจฟังเนี่ยเข้าใจเพราะอาตมาก็ามาจากศูนย์ ก็ค่อยๆอ่านไปอ่านไปเออก็เข้าใจเป็นเหตุเป็นผลดีนะและอุปมาของผู้เจ้าก็ชัดนะแต่นั้นพระองค์จะปฏิเสธการเวียนไหยตายเกิดบอกว่าวิญญาณเวียนไหยตายเกิดเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่เวียนไหยตายเกิดคือสัตว์ผู้ที่เข้ามายึดวิญญาณอีกทีนั่นแหละผู้นั้นแหละคือตัวเดิมที่เวียนเกิดเวียนตายนะ อันนี้ก็คือความจริงที่พระเจ้าพยายามทยอยบัญญัติออกมาออกมาออกมาเป็นพุทธวจนะเป็นพระสูตรต่างๆนะเพื่อให้เราเนี่ยได้ได้เข้าใจความจริงของธรรมชาติแล้วเราก็จะได้ปล่อยวางดังนั้นเจ้าเวรในกรรมที่มีความยิ่งใหญ่สั่งให้คนนี้ดีคนนี้เลวคนนี้ป่วยคนนี้หายป่วยเนี่ยไม่มีไม่มีใครในโลกมีอำนาจที่จะดนบันดาลให้คนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่อำนาาที่จะโดนบันดาลก็คือตัวของสัตว์เองที่ประพฤติดีหรือเลวไกยทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตหรือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตซึ่งพระองค์ก็เป็นผู้ฉลาดในผืนนาว่าผืนนาลักษณะนี้นะกายทุจริตอย่างนี้นะจะยังอัตภาพให้ได้นรกกําเดชฌานเปลืพิสัยถ้าผืนนาที่เป็น สุจริตเนี่ยจะยังอัตภาพให้ได้มนุษย์กับเทวดาสองอันพระองค์ก็บัญญัติออกมาเพราะพระองค์มีจุตูปปาตยญาณอยู่แล้วมีปุกเพนิวาสา,สานุสติยานอยู่แล้วพระองค์ก็ยิ่งเห็นชัดใหญ่เลยประกอบกับอริสัตสนะที่พระองค์ตรัสรู้อย่างเนี้ดังนั้น การที่เราจะสิ้นกรรมออกจากกรรมได้เนี่ยพระองค์ก็ให้เราเข้าใจเรื่องของกรรมอย่างถูกต้องแล้วเราก็จะทราบว่าจริงๆกรรมก็คือคือความเป็นตัวเราทั้งหมดเลยคือก้อนกรรมเลยและเราก็ต้องเป็นไปตามกรรมเพราะเรากำลังยึดก้อนกรรมนี้ว่าเป็นเราเราก็เลยต้องรับกรรม ดังนะั้นถ้าเราจะไม่ต้องรับกรรมก็คือเราต้องไม่ยึดเมื่อไม่ยึดว่ากายนี้ของเราสุขทุกข์ของเราความจําของเราความคิดของเราจิตมโนวิญญาณไม่ใช่ของเราปฏิเสธทั้งหมดหลุดพ้นคนนี้ไม่ต้องรับกรรมดังนั้นพระอาหารหันต์จึงไม่ต้องรับกรรมเพราะกรรมไม่ใช่ของท่านพระโมคคัลลานะเป็นอาหารหันต์แล้วร่างกายที่เป็นโมคคัลลานะไม่ใช่โมคคัลลานะแล้ว ท่านหลุดพ้นแล้วอยู่อีกระบบหนึ่งระบบนี้แก่เจ็บตายถึงเวลากายก็แตกทำลายไปป่วยเป็นโรคนั้นโลกนี้ก็ตายไปแตส่สภาวะเดิมหรือสภาพเดิมของท่านนั้นไม่ใช่สิ่งนี้แล้ว <c oughs> แต่ปุถุชนก็อาจจะมองว่าร่างกายตรงนี้เป็นโมฆราณนะแต่ไม่ใช่ละโมฆราณะเป็นสุญญาตาละเป็นความว่างละ ซึ่งเป็นธรรมธาตุที่ทุกคนมีอยู่แล้วการได้มรรคผลนิพพานเนี่ยคือการกลับไปสู่าธาตุเดิมของตัวเองธรรมธาตุเดิมไม่ได้มีใครบันดาลให <Hey. S 1> ้ทุกคนต้องทำเองผู้เจ้าจึงเป็นเพียงผู้บอกบอกขนทางบอกเส้นทางแล้วก็ให้เราฝึกฝนตามความเป็นจริงนะ